สวัสดีครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่ง
อืม
ของบ่าวเหนือสาวอีสานจะนำเสนอเนาะ ถ้า เคยกินไข่พีทั่งไม่สาวอีสานเนาะ
ไข่พิทั่งแฮชังกุก
อืม ไข่พีทั่งคือ
คือจะ คือแกงแกงเกือบทุกชนิดในเกาหลีจำพวกที่เป็นทั่งจะเสิร์ฟ
อืมเป็นทั่ง
จะเสิร์ฟเครื่องเคียงนี่ไปด้วย
คือภาษาภาษากลางเรียกว่าอย่างก็สาวอีสาน
ภาษากลางก็จะเรียกหัวไชเท้าดองแต่คลุกพริกด้วย
มันจะออกเปรี้ยวๆ
อืม
กินขอโทษกินเหม็นๆหน่อยนึงในสาวอีสานเนาะ
อืมอืม
คลุกพริกออกเปรี้ยว
อืม
ๆเอาน้ำลายไหลสาวอีสานคิด
อืม
แต่ถ้าไข่พีทั่งร้านบ่าวเหนือนี่เอามาแอมก็ไข่พีทั่งในสาวอีสานเนาะ
อืมอืม
เมนูนี่แม่นบ่
อืม
คือเมนูเดียวเลยมั้ง
แม่นแล้ว
อืมมามาไล่ทุกดิบในสาวอีสาน
วัตถุดิบคือ หัวไชเท้า คือวัตถุดิบหลักเลยของเมนูนี้ต้องมีหัวไชเท้า
เพราะเพราะว่าหลายคลิปผ่านมา
อืม
ดองถึงหัวไชเท้า
อืม
ซื้อมาหัวเดียวให้มันคุ้มค่าเลยนะสาวอีสานเนาะ
อืม
วันนี้เพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานซื้อหัวแบบนี้มาก็มาเพื่อถ่ายคลิปแล้วก็มา
อืม
นำเสนอหรือเผยแพร่ให้พี่เขาได้รู้ว่าอาหารเกาหลีเมนูนี้ใส่หัวไชเท้านี่แบบอย่างเดียวในสาวอีสานไป
อืม อืม
ยังไงอีก
หัวไชเท้า
ครับ
ลูกแพร หรือถ้าประเทศไทยเราก็สาลี่นี่แหละจ้ะสาลี่
สาลี่
หัวหอมใหญ่
หอมหัวใหญ่
เออหอมหัวใหญ่
อืม แล้วก็
น้ำตาล
น้ำตาล
อันนี้จะประมาณ ถ้าเป็นประเทศไทยอาจจะเป็นดีน้ำตาลจ้ะ สำหรับทำของมัก
อืมแม่นอยู่
อืม
แม่นอ่ะสาวอีสาน
อาจจะผสมแป้งมาด้วยแล้วหรือเปล่า
อืม
มีส่วนผสมของแป้งในนั้น
ไปดีน้ำตาล
เออ ประมาณนี้
มาเฮ็ดถ้าจะมาทำจากข้าวโพดกับมัน
อืม
น่าจะเป็นหุ่นหุ่นดีน้ำดีน้ำตาลละอ่ะ
อืม
อย่างอีก
พริกป่นเกาหลี
พริกป่นเกาหลี
ถ้าเป็นประเทศไทยสามารถหาวัตถุดิบของไทย ถ้าเป็นพริกป่นแนะนำให้พริกป่นไม่เผ็ด
อืมพริกป่นไม่เผ็ด
แต่พริกป่นที่เอามาทำกิมจิหรือทำของดองทั่วไป พริกป่นต้องยังไม่ทันได้คั่วจะแค่ตากแห้งแล้วเอามาปั่น
อ๋อคือเอาพริกแห้งพริกแห้งปั่นนะนะสาวเต็มพริกไม่เผ็ด
อืม ยังไม่อืม ต้องไม่คั่วด้วย
อืม
อืม
แล้วก็
ขิงปั่น
ขิงปั่น
กุ้งฝอยดอง
กุ้งดองเนาะ
อืม กระเทียมปั่น
กระเทียมปั่น
เกลือ
เกลือ
อืม
แล้วก็อย่างนี้น้ำเอาน้ำตาลไล่ไปแล้วเนาะ
แค่นี้จ้ะ
ทีนี้ครับก็จะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
แล้วก็วัตถุดิบก็มีแปดเก้าสิบอย่าง
อืม
เห็นไหม
อืม
เรียกว่าอย่างนี้
กักตกกี
อืมกักตุกกี
อืม
ที่เขาไปกินต้มลูกหมูพี่เขาเห็นที่บ้านเหนือไปกินต้มลูกหมูจะมี อ่ะเอ็งก็มีกิมจิมีตักตุกกีมีหอมหัวใหญ่เนาะที่เราไปกินนะสาวอีสาน
อืมอืม อืม
ก็จะมีแค่นี้ละนะเออหรือไข่พิทั่ง
มีแค่นี้ อืม
ไข่พิทั่งคือต้มกระดูกงัวก็จะมีแค่นี้ละ
อืม
ก็มีพวกนี้ละเนาะ
อืม
อ่าสาวอีสานวิธีทำใส่กระปุกเล็กเอียะ
กระปุกเล็กทำแค่น้อยเดียวก่อนจ้ะ
อืมทานไปหลายคลิปทำทำไว้หน่อยเดียวแต่อยากจะเมยเผยแพร่ให้พี่เขาได้ลองทำลองกินเนาะแต่บ่เหนือนี่กินบ่เคยขาดเลยนะแต่มาถ่ายคลิปก็เก็บไว้แค่กระปุกน้อยๆพอเพราะว่ามันจะเอากินจากร้านมาก็
อืม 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 อืม
เยอะๆแล้วนะมา
อันดับแรกคือหั่นหัวไชเท้าหั่นเป็นลูกเต๋าจ้ะเมนูนี้จะหั่นเป็นลูกเต๋า
ลูกลูกเตาลูกสี่เหลี่ยม
ลูกสี่เหลี่ยมจ้ะ
ทำหน่อยเดียวพอเนาะสาวอีสานเนาะ
ทำหน่อยเดียวจ้ะหมดแล้วก็ทำใหม่
เบาเบาเหนือว่าเคยครึ่งนึงกันหมดแล้วนะสาวอีสานเต็มกระปุกกูเดียวเลย
อืม
<laughs> กระปุกเล็กๆครับพี่น้องเอ้ย
นี่จ้ะเสียน้ำหน่อย
อืมพอละสาวอีสานเนาะ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงนะ
นี่มดมดนี่พอดีจ้ะ
อืม
วันนี้พอดีเลยหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าจ้ะเมนูนี้แต่แต่บางร้านบางร้านก็จะใหญ่เนาะ
อืม
ขนาดใหญ่บางร้านก็ขนาดเล็กจ้ะ
แต่บอกเลยร้านเบาเหนืออร่อยครับ
เดี๋ยว
อร่อย
ไม่ใช่เขาเคยกินเฉพาะร้านเขาเขาเลยว่าร้านเขาอร่อยหรือเปล่า
ร้านต้มดูหมูที่เบาเหนือไปเคยไปถ่ายคลิปอันนั้นเปรี้ยวอย่างเดียวผมบ่ค่อยบ่ค่อยมีรสหวาน
บางร้านก็เปรี้ยวจนเกินไปบางร้านก็แบบจังไดล่ะเนาะ
เปรี้ยวบ่มีกินบ่มีรสหวาน
เออ
ผสมหน่อยนึงนะ
ใช่อืมประมาณนั้น
แต่ร้านเบาเหนือไทยจะหวานเพราะใส่อันนี้นี่ใส่ใส่สารนี่
อืม
ใส่นี่กับใส่น้ำตาล
อืม
เนาะสาวอีสานเนาะแต่นี่มันเป็นเบาเหนือกับแปลบ่ค่อยบ่ค่อยรู้เรื่องครับแต่บ้านเขาจะมีขายอยู่สาวอีสาน
อืม สำหรับทำของดองอ่ะสำหรับทำกิมจิทั่วไปเลย
เออทำกิมจิแต่ถ้าไปไทยมีก็เป็นอย่างนั้นสาวอีสานเนาะ
อืม ที่สาวอีสานเอามาถึงเอามาทั้งสองอย่างคือตัวนี้กับตัวนี้
อืม
ถ้าตัวนี้ไม่มีก็สามารถใช้น้ำตาลนี่ก็ได้จ้ะ
อ๋อสาวอีสานเรามาเรามาเปรียบเทียบ
อืม ใช่แล้ว
อืมถ้าพี่อยู่ประเทศไทยหรือประเทศอื่นถ้า
อืม
ไม่ไม่ได้อยู่เกาหลีพวกพี่เขาบ่มีอันนี้ก็ตัดไปเลยเนาะสาวอีสานเนาะแนะนำไปเลยแต่ถ้าอยู่เกาหลีเอานี่มาใส่มันจะอร่อย
ตัดไปเลย อืม อืม
อร่อยไปอย่างหนึ่ง
อืม
อ่า
นี่ก่อนที่เราจะไปทำส่วนประกอบอย่างอื่นอันดับแรกที่เราหั่นหัวไชเท้าเป็นลูกเต๋าแล้วอันดับแรกที่เราต้องทำคือโรยเกลือ
อืม อ๋อ
ใส่ใส่ใช้มือเลยเลยจ้ะไม่ใช่ถุงมือนะคะ
อืมไม่เป็นไร
โรยเกลือโรยเกลือแบบนี้จ้ะคลุกให้เข้ากัน
โอ้อันนี้อันนี้เหมือนคุกเลย
คลุก อืมเหตุผลใดที่เขาจะทำให้ใส่เกลือเพราะป้องกันการเน่าด้วยเราใส่เกลือทิ้งไว้ถ้าเรามีเวลาทั้งวันทิ้งไว้ทั้งวันเลยก็ได้จ้ะแต่ถ้าเราไม่มีเวลาทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปอ่ะ
โอ้สาวซานขอบ่าวเหนือขอขอโต้แย้งหน่อยนึง
อืม อืม
ที่คุกแบบนี้เพราะหยัง เพราะเขาจะเก็บไว้นั้น มันไม่ได้มีน้ำส้ม
อืม
แต่ที่ใช้น้ำส้มนี่กลิ่นดวนบ่าวเหนือว่า
ใช่แล้ว
เออแต่นี่นี่เก็บไว้นานได้เนาะ
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่คลุกเกลือ มีน้องคนหนึ่งเคยเขียนข้อความมาถามสาวอีสานว่าน้องเคยทำในคลิปคนอื่นแล้ว ทำไมมันออกมารสชาติขม
โอ้นั่นโห
น้องอาจจะไม่ได้คลุกเกลือหรือเปล่าอันนี้สาวอีสานบ่
อ๋อ
บ่แน่ใจจ้ะ แต่หัวหน้าสาวอีสานบอกว่าถ้าคลุกเกลือนี่ ทิ้งไว้มันจะทำให้ตัวของหัวไชเท้าเนี่ยยุบลงไปครึ่งนึง แล้วความขมก็จะหายไป
หรือว่าซองหัวไชเท้าบ้านเฮามันจะมีขมด้วยสาวซาน
อาจจะใช่
แต่หัวไชเท้าเกาหลีนี่กินดิบได้นะครับ
อืม มันจะอาจจะแตกต่าง อาจจะหัวไชเท้าไทยเขาแบบเป็นแบบเรียวนั่นเนาะ เป็นแบบเรียวยาว
เออ อาจจะเป็นหัวไชเท้าไทยเราเองก็ได้ที่มันขมๆนะ
อืม อาจจะประมาณนั้น อันนี้เขาจะคลุกทิ้งไว้ ถ้ามีเวลาก็คลุกทิ้งไว้ทั้งวันก็บ่เป็นหยังจ้ะ เออแต่นี่สาวอีสานคลุกให้ที่โรยเกลือแล้วคลุกให้พี่ๆน้องๆดูเฉยๆ
อ๋อ บอกวิธีเนาะ
แต่ตัวที่สาวอีสานคลุกไว้ทิ้งไว้แล้วสองชั่วโมงจ้ะ
อืม
จะออกมาเป็นแบบนี้ มันจะ
โอ้มันจะขาว
เออมันจะยุบตัวลง
แล้วน้ำมาจากไหน
น้ำก็คือน้ำหัวไชเท้ากับเกลือ
มันออกมาเนี่ย
ออกมาแล้ว
อ๋อนี่นะครับ
มันจะออกมาเป็นแบบนี้หลังจากที่เราคลุกทิ้งไว้จ้ะ จะเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้
อืม แล้วส่วนส่วนผสมต่อไปเขาอันนี้ หอมหัวใหญ่จ้ะ หอมหัวใหญ่เขาไม่ได้ใส่เป็นชิ้น เขาจะมาหั่นสับละเอียดจ้ะ
ซับละเอียดเลย
อืม สับละเอียด
อันนี้แนะนำว่าซับบ่ต้องไปปั่น
สาวอีสานก็ถามเท่าแก่หัวหน้าสาวอีสานเลยจ้ะ
เออ
มีเครื่องปั้นเป็นอย่างหัวหน้าคือว่าปั้น หัวหน้าสาวอีสานบอกว่า ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็สอนมาแบบนี้อืม
ฝึกสอนมา อ๋อ
แต่สำหรับอาจโรงงานใหญ่ๆเขาก็อาจจะปั้นเลยก็ได้แม่นบ่ล่ะ
อืม
สาวอีสานอันนี้เอาตามสูตรที่หัวหน้าสอนมาจ้ะ หั่นละเอียดแบบนี้ อย่าถามหาความสวยงามจากสาวอีสานนะคะ ไม่มี
ขอให้อร่อยก็พอ
<laughs> จะจะซับแบบนี้เลย ไม่จำเป็นต้องละเอียดมากก็ได้ เพราะว่าเราดองไปเดี๋ยวมันจะยุบตัวไปเองจ้ะ
อืม
อืม นี่เลย ใส่ไปแบบนี้ ใส่ไปบนนี่เลยจ้ะ
เขาใส่ของที่เอามักไว้นะ
บนหัวไชเท้าที่เรามักทิ้งไว้แล้ว ใส่ไป
อืม
นี่สาลี่จ้ะ สาลี่ก็เอาแค่นิดเดียว ปอกเปลือก
บอกคือสาวอีสาน
ไม่ใช่เปลือกนะปอกเปลือกจ้ะ
อ๋อ
อันนี้ตัวนี้ไม่ใช่เปลือกเขาไปเขาไม่ได้ต้มกินยาเป็นตุนยา คือบ่บ่ใส่เปลือกต้องปอกเปลือกก่อน
สาลี่มีประโยชน์หลายอย่างเลยเนาะ
อืม
เนาะ
ฟอกปอดอืม
ล้างฟอกปอด
ทำให้คอเจ็บคออาการเจ็บคอไห้
อืม
ไปเฮ็ดคอชุ่มชื้นอย่างประมาณนี้จะแก้คอแห้งแก้ไออย่าง
นี่ก็ซับเหมือนกัน
ซับเหมือนกันจ้ะ
ซับเหมือนต้นหอมเมื่อกี้น่ะ
ซับเหมือนกันกับ นี่เลยหอม หอมหัวใหญ่
โอ้สาวอีสานบางร้านอาจจะมาใส่สาลี่นี่อีกก็ได้
ต้องใส่อันนี้น่ะ
นี่อ๋ออ๋อ
เพราะว่าเฒ่าแก่ว่าหัวหน้าสาวอีสานสอนมาว่า
ขาดมาได้เลย
กิมจิทุกชนิดของเกาหลีใส่สาลี่เกือบทุกอย่างจ้ะ
โอ
คือ้เพิ่มอันอย่างก็ประโยชน์ของอาหารหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าสาลี่ก็เหมือนกับที่บ่าวเหนือบอกไปเมื่อกี้แก้ฟอกปอดฟอกอย่างแม่นบ่ล่ะ ใส่ทุกอย่างจ้ะกิมจิเกือบทุกอย่างเลย นี่จ้ะ มันไปแบบนี้ ไม่ต้องถามหาความสวยงามนะคะ <laughs> หั่นไปจ้ะแบบนี้เลย แล้วถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆสาวอีสานก็คิดเลยเขาบ่มาหั่นหรอกจ้ะเขาก็ต้องปั้นหมดแล้วทุกวันนี้
บ่ใช้เครื่องใส่ด้วยสาวอีสาน
เออเนาะอาจจะ
ที่ขายตลาดที่มูลแล้วมันก็ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมเป็นลูกเต๋าแล้วๆๆๆออกมานะ
<laughs> เนาะอาจจะแม่นอยู่
ที่เขาขายในตลาดนะสาวอีสาน
แม่นอยู่ก็จะประมาณนั้นจ้ะเนี่ยจ้ะ
อืม
หั่นสับละเอียดแบบนี้แล้ว แต่ใส่ไปด้วยกันเนี่ยจ้ะใส่ไปเลย จะถ้วยน้อยหรือเปล่าสาวอีสานเอาถ้วยถ้วยใหญ่มาคุมบ่
อืม เยอะอีกต่างหากใส่กระปุกหนึ่งก็ใส่ใส่สองกระปุกละ
เดี๋ยวก็น่าจะแป๊บนึงถ้วยมันเล็กเกิน พี่หลายๆคนบ้างเลยสาวอีสานยุดหลายวัน <laughs> ทำหลายๆเมนูเลยสาวอีสานว่างจ้ะ
มา
มา
ส่วนใบใหญ่นี่ละ
นี่คือใส่เลย ไปเลยทั้งน้ำเกลือนี่จ้ะ
อ๋อถ้าน้ำเกลือนี่เขาไม่ต้องเทออกเลย
เออบ่เทจ้ะน้ำเกลือที่หลายๆก็คือเอาไว้ในนี่เลย ส่วนผสมใส่ไปหมดแล้วก็คือเกลือนี่คือน้ำตาลจ้ะ อันนี้สาวอีสานคิดว่าน่าจะเป็นดีน้ำตาลล่ะ แม่นหรือเปล่า
อืม
เป็นน้ำตาลที่สำหรับทำกิมจิของทางเกาหลี ถ้าไม่มีก็ใส่น้ำตาลทรายเลยจ้ะ
อืม
อ่ะ ใส่ไปแค่นิดเดียวจ้ะไม่เยอะ เนี่ย ซิมได้บ่
อ๋อ
อืม
ดีน้ำตาล
ดีน้ำตาลจ้ะ
อ๋อ
ไปดีน้ำตาลถ้าไม่มีดีน้ำตาลของประเทศไทยใช้น้ำตาลทราย
อืม
ขิงฮะ
อืม
<laughs> ขิงป่นจ้ะขิงบดอืม
ขิงป่น
นิดเดียว กุ้งฝอยดอง
กุ้งฝอยดอง
เยอะหน่อย
เค็มเค็มนี่พี่น้องเนี่ย เกาหลีก็ชอบกินเด้
ตัวกุ้งนี่จะทำให้มันเปรี้ยวจ้ะอืม
อ๋อ
ตัวกุ้งจะทำให้มันเปรี้ยว
หรือว่าทำให้มันเน่านะกะ
อืมประมาณนั่นแหละ
นั่นเนาะ ให้มันมีกลิ่นเหม็นนะเนาะสาวสารเนาะ
<laughs> เออ กระเทียมสับ
กระเทียมสับ
จะใส่ วัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยเอาตามที่พี่พี่ชอบจะชอบกินอันไหนก็ใส่เยอะเข้าไปจะแนะนำว่าอย่าใส่เกลือเยอะ
อืม
ถ้าเกลือเยอะเกินไปมันจะทำให้เค็ม
กับพริกป่น
น้ำเปรี้ยวมันจะไม่อร่อย
น้ำตาลสาวสารต้องใส่เลยเหรอเพราะว่าสาว
บ่ใส่จ้ะเพราะว่าสาวอีสานใส่ตัวนี้ไปแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าสำหรับประเทศไทย
ใส่หัวดีจาน
อืม
กับสาวสารเนาะ
ประเทศไทยเขาก็มีเด้หัวดีตาลแต่
เออหัวดีตาล
แต่ตามครัวเรือนทั่วไปจะบ่ค่อยซื้อมาเก็บไว้แม่นบ่ล่ะ
อืมถ้าขาดตัวไปหาซื้อลำบากก็ใส่น้ำตาลนะครับเนาะ
อืม น้ำตาลทรายเลย พริกป่นนี่จ้ะ พริกป่นของเกาหลี ใส่ไปเลย ถามว่าเมนูนี้เผ็ดไหมไม่เผ็ด
อืมเผ็ด
ไม่มีรสชาติเผ็ดเลยจ้ะ
ดอกกินเปรี้ยวๆเหม็นๆดอก
อืม
กินแรงๆหน่อยนึง
อืม
เอารสชาติเปรี้ยวๆ
คือเปรี้ยวจะนำทุกอย่าง
เปรี้ยวหวานๆหน่อยนึงเนาะสาวสารเนาะ
อืม สำหรับสูตรร้านบ่าวเหนือสาวอีสานจะมีหวานน้อยนึง
อืมจะหวานหน่อยนึงครับ
แต่ถ้าร้านอื่นนี่จะเปรี้ยวอย่างเดียวเลย
น้ำตัวหนูเนี่ยโอ้โหเปรี้ยวจนกินบ่อร่อย มาร้านก็เหม็นเหม็นนะสาวสารเนาะ
อืม นี่จะคลุก
แล้วก็
คลุกเข้ากันแบบนี้เลย
เขากระปุกน้ำมันใส่บ่สาวสาร
หืม
เขากระปุกน้ำมันใส่บ่
จะพูดไง
ปุกพุ่นอ่ะ
เอาไปอย่างไม่ใช่บ่ติน
อืมหมดสาวสารเลย
เดี๋ยวลองดูก่อนมี ลองดูก่อนถ้ามันบ่ติดกระปุกนี้เราค่อยใส่กระปุกน้อยกระปุกน้อยมีอีกอยู่ คลุกทิ้งไว้แบบนี้จ้ะ คลุกแบบนี้แล้วก็ใส่กระปุกเลยคลุกให้เข้ากันแบบนี้
แค่นี้ดิ
แค่นี้เลยจ้ะ ซิมบอกเพราะว่าบางคนเขากินสดเลยก็มีเด้
อืม
เสิร์ฟสดเลยก็มี
ส่วนที่ตาลอีก
ตอนนี้ความเปรี้ยวยังไม่ทันได้มาเค็มก็จะนำอยู่จ้ะเพราะว่าเขาเพิ่งมักหัวไชเท้าไป
อืม หัวที่ตาลเด้
แต่ออกหวานแล้วนิดนึง
โอ
อืม
้
แบบนี้จ้ะเท่านี้เลย แค่นี้เลย
แล้วก็ใส่กระปุกอีกครับ
ใส่กระปุกจ้ะ
เอาใส่กัน
ไม่จำไม่อยากใส่ถุงมือเด้
เอาซ่อนเอาไป
อืม ใส่กระปุกเก็บไว้ อาจจะเปื้อนน้อยนะคะ ถ้าเปื้อนโทษก็ขอโทษด้วย
พวกไม่ได้ทำที่พูดแท่งชิงสิ่งไม่ได้ทำเนาะ
อืม อืม
เอามาทำบนโต๊ะครับ โต๊ะเป๊ะพอดีก็ใส่กัน
พอดีเลย
จริงๆเมนูนี่อาจจะเรียกง่ายอย่างวะ กิมจิหัวไชเท้าสาวสารเนาะ
ประมาณนั้นแหละแต่แต่ประเทศเกาหลีบ่เรียกคำว่ากิมจิกับหัวไชเท้า
เออ เพิ่นเรียกว่า ตรงอย่างวะเออตักตุกี
กักตุก
บ่เหนือบ่ค่อยรู้จักครับอาหารในห้องครัวนะสาวสารไว้สาวสารเขาเป็นคนทำ
นี่
ทีนี้สิ
แค่นี้เลยจ้ะ เก็บไว้ แต่เมนูนี้เนี่ย สามารถเก็บไว้ได้ข้ามปีสองสามปียังเก็บไว้ได้สำหรับคนเกาหลีถ้าเอาใส่ ช่องฟิตไว้นะเนาะจ้ะ
เอาใส่มือใส่ลงฟีดไว้ ปิดฝา
ปิดฝา แต่เมนูกักตุกีนี่
อืม
ทำเสร็จวันนี้ ทิ้งไว้เลยจ้ะ แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเต็ม
กินได้เลย
ๆบอ
แล้ว
ตอนเย็นถึงจะเข้าตู้เย็น
ออกเอาออกเอาออกไว้นอกตู้เย็นก่อนแบบนี้ละทิ้งไว้ข้างนอก
อืม ทิ้งไว้จ้ะทิ้งไว้หนึ่งวัน
หนึ่งวัน จากหลังวันที่สองมาเอาใส่ตู้เย็นไว้
วันที่สองตอนเย็นๆถึงเอาใส่ตู้เย็นเก็บไว้จ้ะทีเนี้ย
ก็คือทิ้งไว้ข้างนอกสองวัน
อืม
ตอนเย็นวันที่สองเอาใส่ตู้เย็นไว้
แต่ถ้าสำหรับคนที่อยากกินด่วน คือจะทำกินเร็วๆ
อืม
ไม่ต้องรีบเอาใส่ตู้เย็นก็ได้จ้ะรอให้มันเปรี้ยวก่อนค่อยเอาใส่ตู้เย็น
อ๋อ
แต่ในกรณีร้านอาหารทุกร้านต้องเก็บไว้ในตู้เย็นเพราะว่ากลัวมันเปรี้ยวเกินไปลูกค้าไม่ชอบเปรี้ยวก็มี
แม่นอยู่
อืม
โอ้เมนูนี่คืออร่อยครับ
อืม
กินครับเนื้อย่าง หรือว่าทั่ง
อืม
ทั่งทุกอย่างเนี่ยกับ
อืม
ต้มกระดูกหมูเนาะหรือเฮช่างกุ๊กหรือไข่พีทั่ง
อืม
เนาะหรือคำจ้าทั่งกินกับนี่ครับอร่อยเลย
อืม ต้องมีเสิร์ฟเป็นเครื่องเคียง
อืมครับพี่ๆอยู่ในไทยก็ลองทำกินดูหรืออยู่ทั่วโลกเนาะสาวสารเนาะจะพามีวัตถุดิบพอมี
อืม ลองทำกินดูจ้ะอืม อืม
ไปขาดแบบไปก็สาวสารก็ต่อเติมเนี่ยครับถ้าขาดบ่มีหัวดีตาลหรือหาซื้อยากใส่น้ำตาลนี่ครับไปแทนเนาะ
อืม อืม
ก็ต้องนักน้ำตาลหน่อยนึงครับออกหวานๆหน่อยนึง
อืม
ครับช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยคลิป
อืม
ง่ายๆที่สาวสารได้เผยแพร่พี่เขาเนาะ
อืม อืม
เมนูอาหารเมนูเกาหลีในวันนี้เนาะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นใจสาวสารได้ด้วยเนาะ
อืม
ครับแค่นี้แหละครับ
มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ